การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นเตรียมอนุบาล ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริ จันทร์เสาร์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออน พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาสังคมศึกษาแบบฝึกหัด หน่วยโครงงานมือของฉัน เรื่องหยิบได้ไหม กิจกรรม การทำแบบฝึกหัดชุดประสบการณ์และชุดเสริมทักษะ วิชาสังคมศึกษาเป็นวิชาที่เกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิต จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กบอกสิ่งของที่หยิบจับได้ เพื่อให้เด็กบอกสิ่งของที่หยิบจับไม่ได้ เด็กคะ เด็กๆหยิบสมุดภาพคำคล้องจองเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือนะคะคำคล้องจองขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกท่องคำคล้องจองกันนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 31 นะคะ หน้า 32 แล้วก็หน้าที่ 33 พร้อมกันเลยนะคะเด็กค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องอ่านคำคล้องจองนะคะ ในวรรคที่ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะอ่านให้เด็กฟังหนึ่งครั้งนะคะ สองมือไว้หยิบของต้องคอยมองจับได้ไหม ทีนี้เด็กๆอ่านตามคุณครู3ครั้งเลยนะคะ สองมือไว้หยิบของต้องคอยมองจับได้ไหม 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 เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูหน้าที่ 32 เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังหนึ่งครั้งนะคะเด็กคะ ของร้อนอย่าไปใกล้ ทีนี้เด็กอ่านตามคุณครู3ครั้งเลยนะคะ ของร้อนอย่าไปใกล้ ของร้อนอย่าไปใกล้นะคะ ของร้อนอย่าไปใกล้ ทีนี้เรามาอ่านตั้งแต่วรรคที่1กับวรรคที่2พร้อมกันเลยค่ะ สองมือไว้หยิบของต้องคอยมองจับได้ไหม ของร้อนอย่าไปใกล้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้มาดูหน้าที่ 33 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังหนึ่งครั้งนะคะเด็กคะ หยิบจับไปเจ็บร้อนมือ ทีนี้เด็กๆมาอ่านตามคุณครู3ครั้งนะคะ หยิบจับไปเจ็บร้อนมือ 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 ทีนี้เรามาอ่านตั้งแต่ วรรคที่1วรรคที่2วรรคที่3เลยนะคะสองมือไว้หยิบของต้องคอยมองจับได้ไหมของร้อนอย่าไปใกล้หยิบจับไปเจ็บร้อนมือเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆฝึกท่องคำคล้องจองด้วยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้นะคะ ของที่เราหยิบได้ไหมนะคะเดี๋ยวนี้คุณครูจะมายกตัวอย่าง2หัวข้อด้วยกันนะคะคือของร้อน กับของเย็นและเด็กๆทราบไหมคะว่าของร้อนรูปภาพแรกเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆของร้อนนี้คือเปลวไฟนะคะเด็กๆคะและภาพที่2เป็นภาพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะเป็นภาพน้ำแข็งนะคะทีนี้เรามาดูภาพที่1กันเลยค่ะ ของร้อนเราหยิบได้ไหมคะเป็นเปลวไฟเราหยิบได้ไหมคะเด็กเราเอามือไปถูกได้ไหมคะเราเอามือไปถูกไม่ได้นะคะจะทำให้เรามือแสบร้อนมือพองแล้วก็เป็นอันตรายได้นะคะเด็กๆคะเพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามไปหยิบไปจับเลยนะคะทีนี้มาดูภาพที่2เลยค่ะภาพที่2เป็นของเย็นคืออะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะคือเป็นภาพน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งเป็นของเย็นเราสามารถที่จะหยิบจับได้นะคะแล้วน้ำแข็งเราก็สามารถที่จะรับประทานได้ด้วยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าของอันไหนหยิบจับได้ของอันไหนหยิบจับไม่ได้เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ คะเด็กๆหยิบใบงานหน้าที่63ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในใบงานเป็นรูปภาพอะไรบ้างคะเด็กๆให้เด็กๆขีดทับภาพที่มือสามารถหยิบจับได้โดยไม่อันตรายทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาพที่1เป็นรูปภาพอะไรคะเป็นรูปภาพหมีเราหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆหมีเราหยิบจับได้นะคะเด็กๆคะและภาพที่เป็นรูปภาพด้านซ้ายของครูเป็นภาพเสื้อเราหยิบจับได้ไหมคะ หยิบจับได้นะคะเด็กคะทีนี้ภาพที่3ล่ะคะเป็นภาพกาน้ำร้อนเราหยิบจับได้ไหมคะเด็กเราหยิบจับไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นอันตรายมือเราจะพองจะเจ็บนะคะเด็กค่ะทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูเลยคือสมุดนิทานเราหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆเราหยิบจับได้นะคะเปิดอ่านได้นะคะเด็กๆค่ะทีนี้ด้านขวาคุณครูคือเปลวไฟเราไปถูกได้หยิบจับได้ไหมคะเด็กหยิบจับไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นอันตรายนะคะเด็กคะมือเราจะเจ็บจะพองเหมือนกันทีนี้มาเตารีดที่รีดผ้าเราหยิบจับได้นะคะเด็กหยิบจับไม่ได้เหมือนกันนะคะเด็กค่ะทีนี้เด็กๆมาดูเลยนะคะว่าภาพไหนที่เราสามารถหยิบจับได้นะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะเด็กค่ะคือภาพอะไรเอ่ยภาพลูกหมี ภาพสมุดนิทาน แล้วก็ภาพเสื้อนะคะที่หยิบจับได้นอกนั้นหยิบจับไม่ได้นะคะเป็นอันตรายค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้าที่ 75 ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาทำใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าให้เด็กๆขีดทับภาพที่มือสามารถหยิบจับได้โดยไม่เป็นอันตราย ทีนี้มาดูด้านซ้ายของคุณครูเลยนะคะว่าเป็นรูปภาพอะไรบ้างเอ่ย รูปภาพที่1เป็นรูปภาพเปลวไฟ เราหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆ หยิบจับไม่ได้นะคะ เป็นอันตรายนะคะ และภาพเตารีดล่ะคะ หยิบจับได้ไหมเอ่ย หยิบจับไม่ได้นะคะเด็กๆคะ แล้วทีนี้สมุดนิทานหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆ หยิบจับได้เด็กๆ ขีดเส้นทับภาพเลยค่ะ ทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูเป็นรูปภาพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นรูปภาพเสื้อ เสื้อหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆ หยิบจับได้ค่ะเด็กๆ ขีดเส้นทับภาพเลยนะคะ ทีนี้มาดูลูกหมี ลูกหมีหยิบจับได้ไหมคะ ลูกหมีหยิบจับได้ค่ะ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายเด็กก็ขีดเส้นทับภาพเลยนะคะ ทีนี้มาดูกาน้ำร้อน กาน้ำร้อนหยิบจับได้ไหมคะเด็กๆ หยิบจับไม่ได้นะคะเด็กคะ เด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างของคุณครูไปแล้ว ทีนี้เด็กๆลงมือทำกันเลยค่ะ ประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถบอกสิ่งของที่หยิบจับได้ถูกต้อง เด็กสามารถบอกสิ่งของที่หยิบจับไม่ได้ถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆ2ข้อนะคะ เด็กคะ ของอะไรเอ่ยที่หยิบจับได้คะเด็กๆ ของอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยค่ะ คือตุ๊กตาหมีนี่เองที่หยิบจับได้นะคะเด็กคะ ทีนี้ข้อที่2ของอะไรเอ่ยที่หยิบจับไม่ได้คะเด็กๆ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยค่ะ ก็คือเปลวไฟนี่เองนะคะเด็กคะ เมื่อเด็กทราบคำตอบแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูประจำวิชา เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็ก เลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ